ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ และแน่นอนถ้าไม่มีมาตรฐานถ้าไปเรียกรับเบื้องต้น
จะลงโทษหัวหน้าสถานีตำรวจที่ปล่อยปละละเลย
ผู้กำกับ
ค่ะไม่ใส่ใจที่จะตรวจสอบควบคุมดูแลและอาจจะขึ้นไปถึงระดับชั้นผู้บังคับการตามลำดับ
นั่นแปลว่าด่านกวดขันเรื่องอาชญากรรม ผู้บังคับการต้องอนุญาตนะ ต้องอนุญาตนะ
ค่ะ
หัวหน้าสอนอผู้กำกับไม่พอแล้ว
ค่ะ
และถ้าเกิดกรณีเกิดปัญหาไม่มีมาตรฐานเป็นต้นว่าเรียกรับหรือเฮ้ยไม่ใส่เครื่องแบบเฮ้ย ไม่มี body cam นี่ ย้ายผู้กำกับตัวลงโทษผู้กำกับกับผู้บังคับการนะ
ใช่ค่ะ
นี่ผมถือว่าผบ.ตร.เป็นตัวตั้งนะท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกัน มันยังมีมุมที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกต้องไป ผู้ชมครับกำชับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและด่านตรวจทุกหน่วยทั่วประเทศ ระเบียบที่ดำเนินการโดยเฉพาะกล้อง body cam นั่นก็หมายว่ากล้องติดหัวติดตัวเนี่ยน้องไว้
ค่ะในการตั้งด่านทุกด่านเนี่ยตำรวจทุกนายจะต้องมีกล้อง body cam ค่ะต้องบันทึกได้ทั้งภาพทั้งเสียงเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกครั้งประชาชนจะได้เชื่อมั่นถ้าไม่มี
และถ้าไม่ มี body cam
ห้ามตั้งจุดตรวจค่ะ
อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
และ
ห้ามตำรวจนอกเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่ตามจุดตรวจอย่างเด็ดขาด
ก็มันมีอยู่กรณีห้วยขวาง
ใส่เสื้อกั๊ก
นี่
ค่ะ
แปลว่าต่อไปนี้จุดตรวจจุดสกัด ต้องมี body cam
ค่ะ
กล้องและต้องใช้ได้
ใช่ทั้งภาพและเสียง
ถ้าไม่มีห้ามตั้งด่านตั้งจุดตรวจสกัดน้องไบรท์ ตอนนี้เราเห็นปุ๊บเราอาจจะต้องตรวจสอบตำรวจก่อน ไม่ใส่เครื่องแบบนี้เราอะผิดนะนี่ตั้งด่าน ใครบอกสรยุทธ์ไม่ใช่ผบ.
ผบ.ตร.ค่ะ
ตร. ท่านผู้ชมข้อที่สองมีกล้องไหมเนี่ยใช้ได้แน่นะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตั้งด่านได้ยังไงใครบอกน้องไบรท์ไม่ใช่ผบ.ตร.
ผบ. ตร.ค่ะ
ท่านผู้ชมข้อต่อมา การตั้งจุดตรวจต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนและสังคม
อย่างเช่นจุดตรวจจราจรอย่างนี้ค่ะต้องตั้งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุมีสถิติ
เช่น โดยมีเงื่อนไขคือ
ต้องมีสถิติอุบัติเหตุรับรองชัดเจนด้วยนะคะว่าทำไมถึงต้องตั้งจุดตรวจตรงนี้มันเพราะอะไร
เด็กที่จะบอกว่ากวดขันอุบัติเหตุเฮ้ยไม่ใช่นึกว่าตรงนี้มันน่าจะมีอุบัติเหตุแล้วมาตั้งต่อไปนี้ต้องมีสถิติรับรองได้ว่าจุดนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยถึงต้องตั้ง ถ้าไม่มีเกิดสำรวจดูให้ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยมันตั้งทำไม
ค่ะ
ไม่ได้
นอกจากนี้ด่านอาชญากรรมค่ะสมมุติตั้งด่านเพื่ออาชญากรรมตั้งเพื่อป้องกันเหตุในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่เกิดเหตุซ้ำซากอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนเพื่อความปลอดภัยเข้ามาด้วย
ข้อต่อมา แต่มันต้องเป็นอำนาจของผู้บังคับการขึ้นไปน้องไบรท์
ในการที่จะอนุมัติการตั้งจุดตรวจนะคะ
นี่ด่านกวดขันอาชญากรรมเป็นอำนาจของผู้บังคับการขึ้นไปนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ และแน่นอนถ้าไม่มีมาตรฐานถ้าไปเรียกรับเบื้องต้น
จะลงโทษหัวหน้าสถานีตำรวจที่ปล่อยปละละเลย
ผู้กำกับ
ค่ะไม่ใส่ใจที่จะตรวจสอบควบคุมดูแลและอาจจะขึ้นไปถึงระดับชั้นผู้บังคับการตามลำดับ
นั่นแปลว่าด่านกวดขันเรื่องอาชญากรรม ผู้บังคับการต้องอนุญาตนะ ต้องอนุญาตนะ
ค่ะ
หัวหน้าสอนอผู้กำกับไม่พอแล้ว
ค่ะ
และถ้าเกิดกรณีเกิดปัญหาไม่มีมาตรฐานเป็นต้นว่าเรียกรับหรือเฮ้ยไม่ใส่เครื่องแบบเฮ้ย ไม่มี body cam นี่ ย้ายผู้กำกับตัวลงโทษผู้กำกับกับผู้บังคับการนะ
ใช่ค่ะ
นี่ผมถือว่าผบ.ตร.เป็นตัวตั้งนะท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกัน มันยังมีมุมที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกต้องไป ผู้ชมครับกำชับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและด่านตรวจทุกหน่วยทั่วประเทศ ระเบียบที่ดำเนินการโดยเฉพาะกล้อง body cam นั่นก็หมายว่ากล้องติดหัวติดตัวเนี่ยน้องไว้
ค่ะในการตั้งด่านทุกด่านเนี่ยตำรวจทุกนายจะต้องมีกล้อง body cam ค่ะต้องบันทึกได้ทั้งภาพทั้งเสียงเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกครั้งประชาชนจะได้เชื่อมั่น
และถ้าไม่มี ถ้าไม่มี body cam
ห้ามตั้งจุดตรวจค่ะ
อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
และ
ห้ามตำรวจนอกเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่ตามจุด